สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์มากันที่ราศีที่ 2 ค่ะ ราศีที่ 2 ได้แก่ราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์วันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์เป็นการดูดวงแบบตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading คือดวงทั่วๆไป โดยเป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดู อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะคะ ต่อสู้ทุกปัญหาและอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์หรือการงานการเงินที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องดิ้นรนต่อสู้กันต่อไปนะจ๊ะ เอาพลังงานบวกๆมาให้ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมต้นไม้ของอาจารย์เป็นแบบนี้ เดี๋ยว ใน ต้นไม้ของฉัน อ่ะ ใบนี้ ใบนี้ <laughs> ใบนี้ อ่ะ ใบมันขึ้นมาเยอะเกินไปใช่ไหม เดี๋ยว อาจารย์หักใบก่อน ได้ไหมเออ นะ โอเค มา 1 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรจ๊ะ กุมภ์ ว้าวว้าวว้าววิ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 ววับเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มีหนุ่มมาจีบอ่ะจ๊ะ มีหนุ่มมาจีบหรือไปจีบหนุ่ม หรือมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์จ๊ะไพ่สวยจังเลย ว้าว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  อะไรกันนี่ <laughs> What happened <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับคุณกุม กุมจ๋าเกิดอะไรขึ้นกับกุมจ๋า มีผู้ชายมาจีบเหรอจ๊ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก The Emperor ผู้นี้แหละจ๊ะ ผู้ที่นิ่งเฉย ว้าว หัวใจเป็นสีชมพูอ่ะเขาอยากกลับมาเหรอคะ เขาอยากกลับมาเหรอ เอาแค่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม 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 ความสัมพันธ์ ที่อาจจะเกิดก็ได้ ไม่เกิดก็ได้ บางคนเป็นอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตด้วยนะจ๊ะ คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณคะ คุณคบคนแก่เหรอ คนแก่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ย คนแก่ชอบสั่งการเนี่ย ประมาณนี้แหละ แก่แล้วชอบสั่งการ ชอบสั่งนู่นสั่งนี่ สั่งไปเรื่อย ประมาณนั้น เดี๋ยวนะ อาจารย์เก็บไพ่ก่อน ไพ่เยอะเกินไป อ่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ 1 ใบ เป็นพลังงานหลักของคุณ 1 ใบ แล้วก็ในด้านของความรักของคุณ 5 ใบ คนที่คุณรัก 5 ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก 5 ใบ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงาน <laughs> เป็นพลังงานหลักสวยงามมากค่ะ Knight of Cup มีความรักเข้ามาหรอคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคุณจะได้รับข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องของงานหรือเรื่องของความรัก จะมีคนเข้ามาในลักษณะที่เป็นคนรักที่โรแมนติก มีจินตนาการสูง มีลักษณะของศิลปิน เป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงไหล หรือไพ่นี้อาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้ คุณอาจจะเจอหนุ่มที่พูดจาดี มีเสน่ห์ พูดจาอ่อนหวาน โรแมนติก มีรสนิยม อุดมการณ์สูง ช่างฝันเจ้าชู้ <laughs> ข้างหลังไม่ดีเลยใช่ป่ะ หรือคุณเป็นในไพ่ใบนี้ที่อาจารย์อธิบายลักษณะมาหรือคุณคะ หรือคุณเป็นคน friendly คุณเป็นคน friendly เสน่ห์แรง เสน่ห์เยอะทีเดียว คนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะ คุณจะมีรักครั้งใหม่จากกุมจ๋า รักครั้งใหม่รออยู่นะจ๊ะ รักรออยู่ รักครั้งใหม่หรือเขาอาจจะเดินเข้ามาหาคุณมาหยิบยื่นโอกาสหรือมาขอโอกาสจากคุณก็เป็นไปได้ Knight of Cup เป็นไพ่ที่ดีอ่ะ เป็นไพ่แห่งความรัก มีอัศวินถือถ้วยมาให้ เป็นผู้ชายละมุนหรือผู้หญิงละมุน ดูเรียบร้อย ดูน่าหลงไหลอ่ะ ประมาณนั้นแหละกุม วิดวิววิดวิวกันเลยทีเดียวอ่ะ พลังงานหลักเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครยังไม่เข้ามานะ ดูซ้ายดูขวาดูในเพื่อนที่ทำงานซิเขาแอบเลเราไหมหัดสังเกตสังกาบ้างนะจ๊ะ ขอดูดน้ำทีค่ะ หัดสังเกตสังกาคนรอบๆข้างบ้าง บางทีก็เขามีใจมาแต่ก็ไม่เคยไปสบตาเขาก็ได้เขาอาจจะเฝ้ามองมานานแล้วก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ออ่ะไพ่ของคุณ5ใบค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคต Temperance อดีตที่ผ่านมาทำใจอยู่กับอะไร Temperance คือการโยกย้ายเดินทางหรือเปล่า การโยกย้าย การเดินทางการเปลี่ยนงาน เป็นอัน job 1 job 2 job 3 การเดินทางการโยกย้าย การ balance จิตใจ การปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยน อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนความรักที่ถ้ารักไม่ดีก็จะพยายามทำใจ พยายาม balance จิตใจไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไป ไม่ให้เสียใจมากเกินไป ก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณเหมือนพยายามอยากให้ความพยายามค่อยๆปรับความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ พยายามจะปรับเปลี่ยน balance เขาเรียกว่าพยายามปรับสมดุลแห่งอารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นอีหนู Queen of Cup บางทีคุณก็เป็นคนที่จินตนาการเก่ง มาโนเพ้อพกไปเองวาดฝันวิมานในอากาศ เป็นคนที่อยากได้ความรักระยะยาวๆ ไม่ชอบการกระทำที่เสียหน้า และเป็นคนคิดเยอะ เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นคนที่จินตนาการสูงการจินตนาการคิดมากคิดเองคิดไปเรื่อยคิดนู่นคิดนี่และความคิดเหล่านั้นสร้างความเจ็บช้ำสร้างความหวาดวิตกสร้างความกังวลใจสร้างความทุกข์ใจให้กับตัวคุณเองก็เป็นได้ The Tower เดินจากใครมาเลิกราอย่าร้างจากความรักที่มีอยู่ละจ๊ะจากความรักกับใครคนหนึ่งที่คุณเคยรักเขารักปักอกปักใจรักและรู้สึกดีรู้สึกดีด้วยอาจจะเป็นการหลงในโปรไฟล์หลงคารมรู้สึกดีๆด้วยนั่นนะแล้วคุณมีรักครั้งใหม่เข้ามาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือคนรักเก่าจะทักกลับมาค่ะจะมีการติดต่อสื่อสารแบบรุนแรงและรวดเร็วขอดูซิพูดจาเคลียร์ขอดู8ไม้เท้าค่ะ8ไม้เท้าคืออะไร คนที่คุณเคยเบรกกันไปคนที่คุณเคยจบกันไปคนที่คุณเคยเดินจากเข้ามา จะมีใครคนหนึ่งส่งข้อความหาคุณจนงุนงงเลยทีเดียวประมาณว่ายืนงงในดงความรักเลยทีเดียวเครียดคุณรู้สึกเครียดคุณรู้สึกจิตตกคุณรู้สึกกังวลนอนไม่หลับดึกๆเดินเดินตื่นขึ้นมาเครียดที่ต้องเดินจากใครคนหนึ่งมาถามว่าอยากจากมาไหมก็ไม่ได้อยากจากมาหรอกแต่การที่อยู่ตรงนั้นมันไม่มีค่าไม่มีความหมาย ถ้ามันไม่มีค่าไม่มีความหมายไม่ดูแลไม่สนใจไปก็ได้ไปก็ได้แต่ถามว่าไปก็ได้แล้วไปแล้วแล้วไปรับไหมยังหรอกยังไม่ได้ไปแล้วแล้วไปรับไปแล้วยังมีความกังวลใจยังมีความรู้สึกถึงเขายังนึกถึงเขายังเสียใจเพราะเขายังเจ็บเพราะเขายังกังวลเพราะเขาอยู่ประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณ10ถ้วย Knight of Wands The Emperor 2เหรียญแล้วก็ Knight of Swords คนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าจ๊ะมีลูก2คนหรือเขาเป็นคนเองเขาเป็นคนที่รักครอบครัวค่อนข้างมากครอบครัวเขาค่อนข้างมามีบทบาทกับอิทธิพลกับจิตใจของเขาเขาบอกว่าคุณใจร้อนอ่ะหรือเขาเองก็เป็นคนใจร้อนอ่ะเขาก็เป็นคนใจร้อนและเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กคนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะแยะเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control คนอื่นชอบบอกว่าทำนู่นสิทำนี่สิทำนั่นสิทำนี่สิแล้วอยากจะ control ความรักครั้งนี้เองนะจ๊ะเขาอยากกลับมาหาคุณน่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรในความรู้สึกของเขาก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาคิดถูกเสมอในโลกใบนี้ไม่มีใครคิดถูกนอกจากตัวเขาเองค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็มั่นใจ ในความเป็นตัวของตัวเองอะมากทีเดียวเขาอยากกลับมานะเขายังวนวนวนเวียนเวียนป้วนป้วนเป็นเปี้ยนอยู่ในชีวิตของคุณแต่การกลับมานี้มันพัฒนาได้ไหมก็เหมือนกับกลับมาทักกลับมาคุย มันพัฒนายากค่ะ เขาอาจจะโฟกัสกับชีวิตครอบครัวการงานความมั่นคงค่อนข้างจะบ้างานค่อนข้างจะรักการทำงานค่อนข้างจะโฟกัสกับงานเรื่องรักอาจจะเป็นเรื่องรองเพราะเขาเองมีครอบครัวแล้วเปล่าแล้วก็มามีเรื่องนี้อีกเขานิ่งเฉยใส่คุณใช่ไหมเขาพักเบรกนิ่งเฉยไม่ทักไม่ทายไม่พูดไม่คุยไม่รู้ไม่ชี้ประมาณนั้น นะคะการพักเบรกการพักเหนื่อยการพักทุกอย่างและเขาไปโฟกัสกับครอบครัวของเขาค่ะความมั่นคงชีวิตการงานของเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ5ไม้เท้า The Fool Page of Swords 7ไม้เท้า King of Swords เป็นลักษณะของ The Fool คือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือรักครั้งนี้ อาจจะเป็นรักทางไกลคุณอาจจะคุยกับคนที่ เกิดราศีธนูราศีธนูราศีเมษ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันมีรักต่างวัยนะเนี่ยเขาอาจจะแก่กว่าคุณก็ได้หรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้ คุณปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกการสื่อสารแต่ในความรู้สึกที่คุณก้าวเดินไปข้างหน้าคุณก็ยังอยากมีเขาอยู่นั่นแหละยังอยากมีเขาอยู่ยังคิดถึงทำเป็นเข้มแข็งข้างนอกดูเข้มแข็งดูอดทนดูไม่แคร์ไม่มายไม่สนแต่ในใจลึกๆมันยังเจ็บอยู่นะ ยังมีความต้องการที่จะสานสัมพันธ์ต่อยังมีความต้องการแต่บางคนบล็อกกันไปแล้วนะบล็อกกันไปด้วยความจำใจเพราะเขาไม่สนไม่แคร์ไม่มายเขานิ่งเฉยแต่ คุณเองอะ ยังอยากในใจลึกๆยังอยากยังมีความต้องการอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากรู้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคุณอยากรู้ว่าเขา จะไปยังไงคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่คุณคิดมันเป็นสิ่งที่ใช่ไหมประมาณนั้น เขาคิดยังไงกับคุณคะ สามดาบ เจ็บค่ะ เจ็บเขาบอกว่าเขาเจ็บ The Hermit ราศีกันค่ะเขากลับไม่ได้ไปไม่ถึงเขากำลังหาทางออกเขาวิตกกังวลจิตตกนอนไม่หลับเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอพักนี้เพิ่งสึกไปทำบุญค่ะจะไปบวชแล้วค่ะจะไปบวชแล้ว คือเอาธรรมะเข้าข่มเข้าเอาจิตใจเข้าว่าเอาธรรมะเข้าข่มเอาความดีเข้าข่มประมาณว่า The Moon เขารู้ว่าความสัมพันธ์เขาคิดว่าคุณเดินจากเขาไปแล้วนะ The Moon เป็นลักษณะของความวิตกกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงขี้หึงขี้หวงประมาณนั้นเขาอาจจะแบบว่าสับสนกับตัวเองสับสนในความรู้สึกของตัวเองก็ได้หรือ The Moon คือการต้องเลือกหรือรักครั้งนี้เป็นความรักลับๆที่รู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนเกิดความวิตกกังวลหลายๆอย่างการจิตตก กลับมาก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันส่วนใหญ่ตอนนี้เขาช่วงนี้เขาไปทำบุญนะสงสัยช่วงเทศกาลกฐินแน่เลยไปทำบุญพยายามไปทำบุญเอาธรรมะเข้าข่มกำลังหาทางออกให้กับชีวิตกับดวงใจที่เจ็บๆของเขาเขาเจ็บแต่เขาเก็บอาการนะคะเขาเงียบเขาเฉยเขานิ่งใส่คุณน่ะ The Wheel of Fortune อีกใบดิ Wheel of Fortune บอกว่าเขาอยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์กับคุณ อยากรักคุณ อยากเจรจาแต่ว่าเขาไม่ทำแล้วค่ะ เขากลับไปรักตัวเขาเอง โฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตทรัพย์สินขออีกสักใบดิ เขาต้องอดทนค่ะ เขาต้องอดทนในความรู้สึกที่มันตีกันมาก คือทำนิ่งๆเฉยๆเหมือนไม่รับไม่รู้ไม่เจ็บปวดไม่รู้สึกอะไร ความนิ่งของเขาเขาต้องอดทน เขาต้องอดกลั้น เขาต้องกลับไปอยู่ปรับตัวเข้าให้ได้กับสิ่งที่เขาเป็นในฐานะจริงๆของเขา คุณล่ะ คุณคิดยังไง คุณคิดถึงเขาค่ะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย เพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย แฟนเก่าเพื่อนเก่า หรือคุณกำลังนั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆ วันเก่าๆ คุณบอกว่าเขาไม่เลือกคุณก็ไม่เลือกค่ะ เพราะว่าการเลือกนี้หรือจะเลือกทำอะไรไหมไม่ทำ คุณไปโฟกัสกับงานกับเงิน แต่สิ่งคุณอยากนะ คุณอยากตัดเขาออกจากใจอ่ะ คุณรู้ว่าที่ผ่านมาเขาสร้างความเจ็บปวด สร้างความร้าวราน สร้างความเจ็บช้ำเป็นแผลในใจในชีวิตของคุณอ่ะ แต่คุณก็ยังอยากมีเขาไว้นะ คุณเป็น The Empress คุณพยายามจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับงานกับเงินโฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ โฟกัสกับสิ่งที่คุณมี คุณมีความพร้อมทุกอย่างค่ะ มีงาน มีเงิน มีชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นคุณพยายามจะตัดเขาออกจากหัวใจของคุณให้ได้ แล้วพยายามเอาจิตเอาใจดวงใจของคุณมาโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตทรัพย์สิน กับเรื่องต่างๆที่คุณต้องเผชิญ คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่เงียบเฉยใส่กัน คนที่นิ่งกัน คนที่บล็อกกัน มีโอกาสกลับคืนมาไหมคะ มีโอกาสกลับคืนมาไหม โอกาสสำหรับการพูดคุย การกลับคืนมา การพัฒนาความสัมพันธ์ สองคนนี้มีโอกาสกลับคืนมาไหมคะ The Fool ค่ะ มีคนเดินหน้าไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นคุณที่เดินหน้าพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แต่ยังถือเขาไว้ในมือแน่นเลย อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ ยังอยากสื่อสาร แต่คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ คุณจะนิ่งอยู่ในที่ของคุณ อยู่ใน safe zone ของคุณที่ที่คุณปลอดภัยที่สุด จะมีคนทักมาค่ะ อย่างด่วนแบบว่าไม่คิดน่ะ คุณคิดว่าเขาคนนี้จะไม่ทักคุณแล้วแหละ ถ้าเขาไม่ทักมาคุณก็จะใจอ่อนทักเข้าไป มานั้น จริงด้วย จะมีการกลับมาของใครบางคน จะมีการทักทายกลับมา จะมีการส่งข้อความมาหา The Empress การเริ่มต้นใหม่ นะคะ เขายังอยากมีคุณไว้ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมภ์ เขาอยากมีคุณไว้ค่ะ เขาอยากมีคุณไว้เป็นช้อย เป็นตัวเลือก เป็นลักษณะของยังผูกพัน ยังอะไรอาวรณ์ยังนึกถึงกัน มันเป็นความผูกพันลึกๆในใจ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากรักคุณอะ เขารู้สึกดีๆมีความรู้สึกดีๆมีความรักให้ แต่เขาไม่สามารถจะเลือกได้ choice เขาก็เยอะเหมือนกันแต่คุณเป็น choice ที่ดี choice ที่เป็น number one เขาอยากให้คุณให้โอกาสในการที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์คุณต่างคนต่างถือกันไว้ในมือค่ะเขาก็ถือคุณไว้คุณก็ถือคุณไว้ The Hermit เขากำลังหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ เขารู้ว่ามันยากลำบากแต่เขาอยากมีคุณไว้จริงๆนะเขาอยากมีคุณไว้ในใจเขารู้ว่าเขาเหน็ดเขาเหนื่อยตอนนี้งานเขาเยอะค่ะภาระรับผิดชอบหน้าที่การงานการเงินชีวิตครอบครัวชีวิตที่เขาเป็นอยู่เขาค่อนข้างเจอกับสิ่งที่ค่อนข้างจะภาระเยอะน่าจะมีภาระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบ้านหรือแบกรับอะไรต่างๆที่หนักหนาไว้เยอะมากมาย โอเค คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ Five of Swords คุณอยากจะจบกับบางสิ่งแล้ว กับบางสิ่งที่คุณต้องทนคุณบอกว่าคุณไม่อยากทนแล้วค่ะคุณทนมานานแล้วคุณพยายามเดินออกมาจากสิ่งที่คุณต้องทนสิ่งที่คุณต้องเจ็บสิ่งที่ทำให้คุณใจร้าวรานแต่ในความรู้สึกของคุณนึกคิดในบางครั้งอยากจบแต่ในบางครั้งอยากมีเขาอยู่คุณมีคนเข้ามาจ้ะมีคนเข้ามาจีบนะจ๊ะแต่จะเอาไหมช้อยเยอะทีเดียวเราอ่ะคุณพยายามเดินออกจากคนเก่าออกมาให้ได้ค่ะ อยากจะลืมไม่อยากคิดแต่ในใจลึกๆก็ยังเฝ้ารอให้เขากลับมาทักมาทายเขากลับมาง้อหวังในใจลึกๆว่าการกลับมาอยากให้เขากลับมาทักคุณบ้างอยากให้เขามาเติมเต็มใจคุณบ้างไม่ได้หวังอะไรมากมายแค่การเติมเต็มในหัวใจยังเฝ้ารอยังถือเขาไว้ในมือแต่การถือเขาไว้คุณก็พยายามจะโฟกัสกับสิ่งอื่นใดสิ่งข้างหน้าพยายามโฟกัสกับสิ่งข้างหน้าเขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะ The Moon ค่ะเขาวิตกกังวลนะคนคนนี้เขาคิดเขากลัวคุณว่าคุณจะไปมีคนอื่นแล้วค่ะ The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าเขาพยายามมองกลับไปถึงสิ่งเก่าๆในสิ่งที่คุณกระทำเขาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่และยังถือคุณไว้ในมือเขาจะพยายามวางแผนคนคนนี้จะกลับมาทักมาทายคุณ Two of Ten of Cup เหรอ Ten of Cup คือเขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแบ่งเป็น2ประเด็นนะคะถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกเลยเขามีลูก2ใบเขาแบ่งใจมาให้คุณเขารู้สึกดีๆกับคุณเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่สิ่งที่เขาทำได้คือไปโฟกัสกับครอบครัวกลับไปโฟกัสกับความรักหรือกลับไปโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลัก เขามีสิ่งที่เขาต้องทำในชีวิตจริงแต่เขาอยากมีใจลึกๆในซอกหลืบของหัวใจเขามีคุณค่ะถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาอย่างชาญฉลาดเขายังตามสืบตามส่องยังเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการคุณอยู่ว่าคุณมีใครใหม่ไหมคุณทำอะไรที่ไหนยังไงบางคนพยายามบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์บล็อกใจไม่ให้จะคิดถึงเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ถูกมันไม่ควรค่ะ The Hierophant ใช่ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเลย เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือค่อนข้างจะไปทำบุญหนักหนาเลยตอนนี้ พยายามเอาธรรมะเข้าข่มเอาความถูกต้องเข้าว่า หรือพยายามหาความเข้มแข็งด้วยจิตใจโดยการใช้ธรรมะเข้าข่มค่ะ แต่เขาบอกว่า Six of Cups เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากกลับมาค่ะ เขาอยากรู้ความชัดเจน เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แต่เขาจะไม่ทำหรอก คุณล่ะ ฝากบอกเขา5ใบ คุณบอกว่า The Devil ว้าว คุณก็คิดถึงเขาค่ะ ความรักครั้งนี้เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน เป็นรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น คุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนนะคะ คุณรู้ว่าคุณเป็นแค่ทางเลือก คุณมีช้อยเยอะ คุณก็พยายามจะดึงตัวเองออกมาและโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณ คุณก็เสียใจกับความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ คุณแค่อยากรู้อยากได้การเติมเต็มในด้านของจิตใจ ในอารมณ์ความรู้สึกคุณไม่ได้อยากครอบครองเขาหรอก คุณแค่อยากให้เขาเติมเต็มจิตใจในบางส่วนที่คุณขาดหาย คุยกันบ้าง ทักกันบ้างไลน์หากันบ้าง โทรหากันบ้าง คือคุณยังนอนฝันถึงเขาในจิตหัวใจในสมองของคุณ ทุกๆวินาทีคุณยังคิดถึงเขาอย่างอะไรอาวรณ์ยังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดทั้งที่รู้ว่ามันไม่ถูก ไม่ควรและรู้ว่ามันผิด แต่คุณก็พยายามอย่างยิ่งยวดในการปรับตัว คุณพยายามเดินออกจากมันให้ได้นั่นแหละ คุณใช้สังหรณ์คุณใช้จิตของคุณนำทางแล้วค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะกุมการพักเบรกการหยุดนิ่ง คุณรู้ว่าต่อให้ทำอะไรไปการทักเขาหรือการกลับไปในความสัมพันธ์นี้มันก็เจ็บเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณเริ่มวางแผนให้กับชีวิตกับตัวคุณเอง ให้กับความมั่นคงกับชีวิตของคุณค่ะ พยายามหางาน พยายามหาเงิน พยายามโฟกัสกับสิ่งอื่นที่มี Three of Cups คุณรู้ว่ารักที่เป็นสามเศร้า บางครั้งการกลับมาคุณอาจจะคิดว่าแค่การพูดคุยเป็นกัลยาณมิตร ทักกันบ้างคุยกันบ้าง ส่งไลน์หากันบ้าง แค่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน คุณก็ชื่นใจแล้ว ถ้าเป็นให้ไม่ได้สำหรับอย่างอื่น ขอเป็นกัลยาณมิตรที่ทักกันคุยกัน กินข้าวกันดูแลกัน เหมือนคุยกันเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอ่ะ เพราะคุณเองเหมือนคุณก็จะรู้ว่าคุณอยู่ในฐานะไหน คุณอยู่ในตำแหน่งไหน แล้วคุณก็รู้ คุณรู้ทุกอย่างนั่นแหละ คุณเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า บางครั้งสิ่งที่เราอยากได้มันก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ได้ ไม่อยากได้แล้วคุณไม่ได้มันเจ็บใช่ไหม อยากได้แล้วมันไม่ได้ทุกข์ใช่ไหม อยากได้แล้วเขาให้ไม่ได้ มันก็ไม่มีความสุขใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าอยากได้ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้แล้วคุณไม่ได้คุณก็อย่าอยากได้ ถ้าคุณไม่อยากได้คุณก็ไม่ทุกข์ คุณไม่คาดหวัง คุณก็จะไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นอะไรที่คาดหวัง คนเราไม่มีอะไรที่อยากได้ เราต้องการและอยากได้แล้วมันได้ ไม่มีในโลกใบนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นโรคของเราคือความต้องการความอยากความโหยหา การตอบสนองมันไม่ได้หรอกค่ะ อยู่กับความเป็นจริงนะคะ อะไรก็ตาม ถ้ามันอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ก็เดินออกมา อะไรก็ตาม อยู่แล้วมันไม่สุขก็เดินออกมา ชีวิตของคุณ คุณ control เองได้ คุณอยากมีทุกข์หรือมีสุขมันอยู่ที่ใจคุณเลย ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้อยากได้ โอเค ถ้าเขาไม่ทักก็ไม่ทัก ไม่ทักก็ไม่เป็นไร คุณก็จะไม่คาดหวัง คุณเขาไม่ทัก คุณก็ไม่ผิดหวัง เพราะคุณก็คิดอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ทัก เพราะฉะนั้น keyword ของคำแนะนำของคุณคือ การพยายามทำใจ ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริง อย่าเพ้อฝัน อย่าอยากได้ในสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้ และคุณจะมีความสุขมากกว่านี้ กลุ่ม โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ